สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับฟางรถสวยมือสองปังทุกคันอีกแล้วค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ วันนี้ฟางมากับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งค่ะ เป็นรถที่ลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ตามหาเช่นกันนะคะ วันนี้เข้ามาแล้วสีขาวสวยๆเลย นะคะ Mitsubishi Xpander นะคะ คันนี้ได้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า จี ที ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ก็จะตกผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ได้ เจ็ด ที่นั่งไว้ใช้งานเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ คันนี้จะสวยเดิมขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลย คันนี้เพิ่งเข้ามาอีกแล้วนะคะ ขออนุญาตรีวิวให้พี่ๆได้ดูกันก่อนเลยนะคะ ดีไซน์กระจังหน้าสีดำค่ะ มาพร้อมไฟหน้านะคะ นี่เลยดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะคะ ไฟหน้า multi reflector นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ คันนี้เข้าใหม่ยังไม่ปรับสภาพนะคะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจน สวยๆนะคะ มาพร้อมล้อแม็กอัลลอย two-tone ขอบ สิบเจ็ด ค่ะ คันนี้ได้แม็กขอบ สิบเจ็ด เดี๋ยวขออนุญาตดูยางนะยางเพิ่งเปลี่ยนมาด้วยนะคะ โยโคฮาม่าปี สองพันยี่สิบห้า ยางนี่คือใช้ได้อีกยาวๆเลย นะคะ สีขาวมุกเดิมโรงงาน ตัวสีนะคะ บางๆ สวยๆ แบบนี้ นะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วเรียบร้อยค่ะ มือจับประตูโครเมียม มาดูรายละเอียดภายในกันนะคะ ในส่วนของรายละเอียดภายในก็จะได้เป็นสีดำนะคะ ตัดกับน้ำตาล ในส่วนของแผงประตูด้านข้างนะคะ พี่ๆ สวยๆนะคะ บุ soft touch มาให้ด้วย หัวน็อตตามซอกตามมุมนะคะ สีมาร์กจากโรงงานยังติดอยู่ชัดเจนค่ะ คอนโซลหน้าได้เป็นสีดำนะคะ บุ soft touch มาให้นุ่มๆแบบนี้ นะคะ มีช่องเก็บสัมภาระให้ นะคะ เบาะหนังสีดำเดิมโรงงานเลยค่ะ เดินด้ายด้วยสีขาวสวยๆแบบนี้ เบาะหนังไม่มีฉีกขาดนะคะ หัวน็อตตามซอกตามมุมค่ะ ไม่มีขยับไม่มีถูกไข นะคะ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น นะคะ ซีลยางไม่ต้องพูดถึงนี่เลยนะคะ กระดูกงู สวยๆแบบนี้นะคะ และได้รถเจ็ดที่นั่งไว้ใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าบางท่าน ไม่อยากได้ไซส์ใหญ่มากนะคะ ก็คันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ นอกจากจะเป็น ซี อาร์ วี แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ลูกค้าหลายท่านตามหา นะคะ ถามหากันเยอะมาก สำหรับ Xpander นะคะ คันนี้ได้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า จี ที อ่ะ เบาะหลังสามารถพับได้แบบนี้เลยนะคะ และเป็นเจ็ดที่นั่งที่ใช้งานได้จริง ใช้งานได้จริงคันนี้หนูลองนั่งดูแล้วด้านหลังใช้งานได้จริงนะคะ หนูสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ก็นั่งได้ไม่เมื่อยนะคะ แอร์หลังนี่มีให้นะคะ มีแอร์หลังให้ เบาะหนังค่ะ สวยๆ ตึงๆ แบบนี้เลย อันนี้คือเข้าใหม่ นะคะ สภาพเข้าใหม่ยังไม่ปรับสภาพ นะคะ อันนี้คือเดิมๆเลยเข้ามาสภาพนี้ นะคะ สวยมากพี่ๆ เลขไมล์อยู่ประมาณแสนสองนะคะหนึ่งแสนสองหมื่นโลเท่านั้น นะคะ หาใช้ในครอบครัวหรือว่าจะใช้ วิ่งงานนะคะได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยจริงๆเขาก็ค่อนข้างประหยัดน้ำมันอยู่นะ ด้วยความที่เขาเป็นเครื่องพันห้าเองนะคะ หลังคานะคะไม่มีรอยบุบรอยถลอกรอยอะไรเลยนะคะ สภาพสวย เสาอากาศเบรกคลิปฉลามค่ะมีให้ สปอยเลอร์หลังมาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามแล้วเรียบร้อยนะคะ ไล่ฝ้าหลังกระจกหลังไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ ไฟท้าย ใสๆสวยๆแบบนี้มาพร้อมไฟทับทิมนะคะ โลโก้ตัวอักษรนะคะ ติดอยู่ครบ กล้องถอยมีมาให้ มาดูภายในกันนิดหนึ่งนะคะ แผงประตูนี่คือ หนักๆเลยนะคะ หัวน็อตค่ะพี่ๆนะคะ ไม่มีขยับ ไม่มีถูกไขเลย การันตีโครงสร้างสวยเดิมทุกคันนะคะ การันตีโครงสร้าง ทุกคันเลยของเรานะคะ เปิดมาแล้ว ยี่สิบหก ปีนะคะ ฟางเป็นเซลล์อยู่บริษัทเพชรยนต์นะคะ พี่ๆเผื่อลูกค้าท่านไหนเนาะเพิ่งมาดูคลิปนี้นะคะ ไม่ทราบว่าเป็นเซลล์อยู่ที่ไหนนะคะ ฟางเป็นเซลล์อยู่ที่เพชรยนต์นะคะ สาขา อ่าสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ เป็นสาขาที่เพิ่งเปิดใหม่ ได้ไม่นานนี้นะคะ ก็ประมาณ ห้า เดือน ห้า เดือน หก เดือนได้แล้วนะคะ เป็นสาขาที่สามของเรานั่นเองนะคะ แต่บริษัทเพชรยนต์เนี่ยเปิดมาแล้ว ยี่สิบหก ปีนะคะ การันตีคัดรถเกรด เอ ทุกคันนะคะ นี่เลยและทุกคันสภาพแรกเข้าก็จะประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆ สภาพสวยเดิม นะคะ สภาพแรกเข้าสวยๆแบบนี้ ด้านหลังมาพร้อมชุดซ่อมยางฉุกเฉินให้ นะคะ ด้านข้างก็จะเก็บพวกอุปกรณ์ แม่แรงเครื่องมือนะคะ สวยจริงนะคะ เนี่ยค่ะ หัวน็อตไม่มีขยับเลย หัวน็อตไม่มีขยับนะคะ สี่โมงสี่มาร์กเนี่ยค่ะ ติดอยู่ชัดเจน นะคะ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจน นี่เลยตัวรถสะอาดสะอาดนะคะ สวยๆแบบนี้ ก่อนหน้านี้มีเข้ามาประมาณ สาม คันเป็นสีดำหมดเลยนะคะ แต่ว่าก็ขายหมดเช่นกัน ลูกค้าหลายท่านตามหาอย่างที่แจ้งไปเลยนะคะ อย่างเช่นคันนี้ สีขาวมุกเข้ามาแล้ว ถ้าใครตามหาสีขาวมุกอยู่นะคะ พี่ๆ ก็ติดต่อสอบถามน้องฟางเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก นะคะ ตัวรถสวยๆแบบนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ หัวน็อต ตามซอกตามมุมไม่มีขยับเลยนะคะ เบาะแถวสองนี่แทบไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ ดูปีกเบาะนะคะ สภาพเบาะคือตึงสวยมาก ซื้อใช้ในครอบครัวได้นะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยสบายๆนะคะ ได้เป็นกระจกออโต้หนึ่งบานด้วย หัวน็อตตามซอกตามมุมนะคะ สีมาร์คสีแต้มจากโรงงานติดอยู่ชัดค่ะ คันนี้มาพร้อม Engine Start แล้วเรียบร้อยนะคะปรับพับกระจกไฟฟ้าด้านข้าง พวงมาลัย multifunction ค่ะ อันนี้เลขไมล์ให้ดูก่อน หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน กว่าโลนะคะ ไมล์แสนสองหมื่นแปดพันโลเท่านั้น นะคะ และได้รถบ้านไว้ใช้งานสวยๆแบบนี้ พี่ๆ คุ้มมากนะคะ ในราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน และคันนี้ได้จอ Android มาให้แล้วเรียบร้อย นะคะ แอร์ค่ะ แบบดิจิตอลนะคะ เกียร์ออโต้ มีออโต้เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าด้วย นะคะ สภาพสวยจริง ถ้าใครหาอยู่เชียร์เลยนะคะ รีบจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ คันนี้ในราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน สามารถโอนจองล็อกรถล็อกล็อกรถก่อนได้เลย อ่าเดี๋ยวพาดูโครงสร้างด้านหน้าตัวรถ ว่าจะสวยเดิมขนาดไหนนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะพี่ๆโครงสร้างหน้าตัวรถ นะคะ สวยๆ ไฟหน้าพาร์ทเดิมนะคะ หัวน็อตตามซอกตามมุมเม็ดองเม็ดอาร์ตนี่คือ ชัดเจนเลยนะคะ สีแต้มจากโรงงาน เห็นอยู่ชัดเจนนะคะ สียังไม่หลุดเลย เครื่องยนต์แห้งๆ ไม่มีไหลมีเยิ้มนะคะ ไม่มีรอยคันน็อตใดๆทั้งนั้น เพราะฉะนั้นสบายใจได้นะคะ หรือว่าพี่ๆท่านไหนอยากดูรถไม่เป็นนะคะ ของเรามีบริการตรวจโครงสร้างให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการด้วยนะคะ ตามที่น้องฟางเคยพูดไปหลายๆคลิปเลย มาตรฐานของเราเนาะ นอกจากจะคัดรถเกรด เอ แล้วนะคะ พี่ๆยังมีบริการตรวจโครงสร้างรถนะคะ โดยบริษัทชั้นนำจากเยอรมนีนะคะ มาตรฐานจากเยอรมนี ตรวจโครงสร้างให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด นะคะ ตัวรถทุกคันจะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักนะคะ จมน้ำ กับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ การันตีตรงนี้เลยนะคะ เป็นรถคัสเกรด เอ ทุกคันค่ะ ถ้าสนใจคันนี้นะคะ พี่ๆติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ สำหรับใครมองหา Mitsubishi Xpander นะคะ ตัว หนึ่งจุดห้า จี ที อ่ารถยนต์ เจ็ด ที่นั่งอเนกประสงค์นะคะ สวยๆแบบนี้ไว้ใช้งานติดต่อสอบถามน้องฟางเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องฟางต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ